ซีเอมี่ฉลอง 10 ปีถามเมียแหวนแต่งงานหายไปไหนคำตอบที่ได้ไปไม่ถูกเลย เป็นอีกคู่รักมาราธอนที่มีมุมหวานๆออกมาเสิร์ฟให้ได้เห็นอย่างไม่มีเบื่อสำหรับคู่ของสามีภรรยาเอมี่กลิ่นประทุมกับซีศิวัฒน์ที่ล่าสุดเพิ่งจะควงแขนกันไปดินเนอร์หรูฉลองวันครบรอบแต่งงาน 10 ปี โดยซีศิวัฒน์ได้เผยคลิปขณะที่ถามภรรยาว่าทำไมไม่ใส่แหวนแต่งงานพร้อมเขียนแคปชั่น ไม่ใส่แหวนแต่งงานในวันครบรอบ 10 ปี Anniversary นางมีคำตอบเอมิก10 years anniversary ซึ่งคำตอบที่ได้คือเอมี่บอกว่า ก็ของฉันเพชรมันเม็ดใหญ่เลยไม่ได้ใส่ตลอดเหมือนคุณแต่วันนี้ไม่ใส่มาเพราะเผื่อจะได้อะไรเป็นของขวัญก็เลยถอดไว้นิ้วจะได้โล่ง เผื่อมีของขวัญเซอร์ไพรส์แล้วใส่อันใหม่มีไหมสรุปคือลืม ช่วงนี้อ้วนขึ้นใส่แล้วกับ หัวเราะ จากนั้นเอมี่ยังได้เขียนข้อความถึงสามีไว้ว่า Summing up our 10th year anniversary dinner loud every dish elements inspiredbycielbleu. Thank you to all the staff for making this night so so special and thanks to Thrilling Pin for the beautiful cake. Most importantly, thank you to my husband SIWATC. ขอบคุณแมนนี่มากๆนะคะสำหรับ 10 ปีที่ผ่านและ 9 ปีก่อนหน้านั้นอีก ขอบคุณที่ดูแลอย่างดีมาเสมอไม่เคยเปลี่ยนเลยขอบคุณที่เข้าใจในสิ่งเขาเป็นขอบคุณที่ตามใจขอบคุณที่ให้พื้นที่ให้เขาได้เติบโตให้เขาได้ทำในสิ่งที่เขาอยากทำเสมอขอบคุณที่สนับสนุนทุกช่วงเวลานะคะขอบคุณที่ยอมเงิบแม้ในช่วงที่ไม่เห็นด้วย และขอบคุณที่อยู่เคียงข้างไม่เคยไปไหน 19 ปีไม่ง่ายแต่ก็ไม่ยากเลย Happy Anniversary ข้อ SIWATC Amic 10 Years Anniversary สุดท้ายยะถึงนิ้วจะยังโล่งตอนกลับบ้านแต่ข้อมือไม่โล่งนะจ๊ะทุกคน5555 Thank you for the gift ข้อ many SIWATC.